ใช่ครับ
อ่ะมีรถมาส่งของครับทุกคน
เดี๋ยว
ก็ลงไปใส่ครับเนี่ย
ของใครครับพี่
เพิ่นบอกซื้ออยู่ปะครับ
บอกที่ซื้อบริษัทนะครับ ของลุงพลป้าแตนนะครับ
ของลุงพลป้าแตน
เอ
เอ้ลุงพลไม่อยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมโทร มีเบอร์ลุงพลไหม
เดี๋ยวให้กัปตัน
โทรหาลุงพลหน่อย
กัปตันโทรหน่อยนะฮะ
เขาบอกมาส่งที่ลุงเหรอครับ
ครับ
เพิ่นจ่ายเงินหรือยังครับ
มีบิลมาด้วยครับ
มีบิลมาด้วย
มีเอกสารด้วยอยู่ครบอยู่
อ่ะกัปตัน
แต่ว่าไม่รู้จุดว่าจะลงยังไงยังไงตรงไหนนะ
ก็ลุงก็ไม่ได้บอกไว้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นของพี่หนิงหรือเปล่า
กัปตันประสานหน่อย
ผมไม่มีเบอร์ลุงด้วย
โทรไลน์โทรไลน์ไอ้นุชดิ
เดี๋ยวโทรถามเดี๋ยวถามช่างดูไหมว่าพี่หนิงได้สั่งของอะไรหรือเปล่า
ข้างน่าจะมีปูน
อ่ะ สรุปก็คือ
ครับพี่หนิงได้สั่งท่อ
ยังไม่รู้นะครับว่า
พี่หนิงได้สั่งท่อครับ
อะไรยังไงเนาะเพราะลุงยังไม่ได้ประสานมา
ส่งคือสมัยนี้หาแอดมินนะ
อืมไม่ได้ส่งคืน
อันนี้อุปกรณ์ก่อสร้างจากร้านสิริธรรมนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้าลุงไม่ได้บอกอะไรไว้
เอาไว้ใช้เป็นตัวสำรอง
อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่
ก็ ล่าสุด ขออนุญาตในช่างถ่าย คลิปเลยนะครับ
ได้ครับโอเคครับ
หน้าต่างน่าจะอยู่
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับก็มีรถเข้ามาส่งของนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะว่า
เดี๋ยวโทรถามดูครับ ว่าเป็นของใครนะ
มีเบอร์โทรไหมล่ะ
น่าจะมี
ครับมีอยู่
เออ
เพราะว่าพี่หนิงก็ไม่อยู่ลุงก็ไม่อยู่
ครับ
ในบิลน่าจะมีชื่อ
ครับ
หน้าต่างกับ บานเกล็ด ของน้ำ ตอนนี้ผมอยู่นอร์เวย์แล้วครับพญานาคอยู่ เป็นหน้าต่างบานเลื่อน บานหนึ่ง ท่อ60ท่อทาง 4 ท่อนเลย สิริธรรมครับสิริธรรมครับ
มาส่งท่อจากร้านสิริธรรม
เดี๋ยวผมสอบถามก่อนนะสิ
ครับ ครับผมครับ
ก่อสร้างนะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ติ๊กกี้ก็เดินสำรวจอยู่นะฮะ
เพิ่นว่าเดี๋ยวถามป้าหนิง ถามพี่หนิงก่อน
อ๋อถามพี่หนิงก่อน น่าจะเป็นของพี่หนิง
ฮะของพี่หนึ่งเหรอ
ครับน่าจะเป็นของพี่หนิง
อ๋อ
ของพี่เน่งนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ตัวป้าแตน
ให้เบอร์ไว้นะ
ครับ เพราะวันนี้ ลุงกับป้าก็ไม่อยู่เนาะพี่หนิงก็ไม่อยู่ด้วย
ครับ เดี๋ยวเพิ่นโทรบอกให้เพิ่น
ครับผม ท่อก็น่าจะเอามาเสริมตรงนู้นหรือเปล่าคิดว่า
นะติดต่อทางมันแคบ
ครับทางมันยังแคบอยู่ คิดว่านะ
เออพี่อันนี้ก่อนนะอัดคลิปอยู่ก็จะเข้า
ส่วน วงกบก็
FC เรื่อง
วงกบเป็นวงกบประตูเปล่าครับ
บันเลื่อนครับสำเร็จแบบนี้แหละ
อ๋อบานเลื่อนสำเร็จ
ว่าคือสร้างห้าเออเป็นสร้างห้าไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวรอนะให้สิเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอให้
ป้าแตนประสานงานกับพี่หนิงก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ถ้ามาส่งตรงนี้ก็มีสองเจ้าก็คือของลุงกับของพี่หนิง เนาะ
อืม
แต่ว่าเมื่อเช้าลุงไปก็ลุงไม่ได้สั่งอะไรไว้นะ
อ๋อ
น่าจะเป็นของพี่หนิงคิดว่า
อ๋อเมื่อเช้าลุงมาที่นี่ก่อนเหรอ
ใช่ลุงมาอุปกรณ์ไง พวกเครื่องมือช่างอะไรต่างๆไปทำบ้านลุงพันธุ์
เออ ครับ
ครับ เนี่ยก็มี จะมีท่อขนาด60นะที่สี่ลูก นะครับแล้วก็จะมี ปูนนะปูนเสือมี วงกบ หน้าต่างหรือเปล่าหน้าต่างบานเลื่อน นะแล้วก็มีเป็น ลูกแก้ว ครับแล้วก็ นี่ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกัน นะ เอาหน้าต่างมาใส่ในห้องน้ำบ่ เนี่ยพวกเราก็ อยู่นะดูแลความเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ นิกกี้อย่าไปยุ่งกับเขาเด้อ
นิกกี้จ้องละนิกกี้จ้องละ
จ้องนะนิกกี้ไม่ได้
นิกกี้และพ้องเพี้ยน
เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเป็นของใคร นะ
เป็นของพี่เนง ก็กำลังหาจุดลงอยู่เนาะว่าจะลงตรงไหนเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่นบ่ได้แจ้งมาเนาะบ่ได้บอกมาบ่ได้สั่งความไว้ว่ายังไง คันสิบอกว่าลงรถก็ยันลงผิดหม่องนะ ลงผิดหม่องเมื่อแม่นของเบาๆเด้ทอเนาะ ยากว่าน่าขนยากอีกแล้วนะ แต่เป็นโทรหากันเว้ากันก่อน
ได้กี่โมงแล้วครับ
อดิศรเดินทางบ่
เดินทางครับผม
เดี๋ยวพี่อยู่กับกัปตัน
โอเคครับ
เพราะว่า ต้องมีคนที่เป็นหลักๆอยู่สักคนหนึ่ง
ใช่ครับ
แม่นครับครับ
เดี๋ยวให้กัปตันอยู่
ครับขอบคุณ
กับพี่ เดินทางปลอดภัยนะบ๊ายบาย
เพราะว่า ได้ครับ
กลับมาวันไหน
กลับมาน่าจะหลังจากมาจากศาล
เพิ่นว่าแนวไหนครับ
ซุ้มหน้าต่างปูนมอบให้สร้างเลยที่กระเทือน
นะครับ
ดีเด้ดีเด้ดีเด้
อ๋อช่างก็อยู่นี่ครับ
ครับท่อลงฝั่งละสองท่อ
ครับผม
ลงทางเข้าฝั่งละสอง
ครับ
ช่างครับของเอาไว้ไหนครับ หน้าต่าง
หน้าต่างกับปูน
โอ้นี่ฮะ
หน้าต่างปูนไว้ไหนครับ
ต้องมีคนประสานจริงๆนะต้องมีคนอยู่นี่สักคนเห็นไหม
ใช่ใช่นี่แหละข้อดีของ
ไปปุ่นบ่พี่
ต้องมี
เนี่ยพอดีกัปตันอยู่
ทางนู้นก็ได้ครับ
ประสานงานให้นะ
งานนี้ต้อง
นี่ก็ ทีมช่างชาวบ้านก็กำลังก่อ
แล้วว่ามาส่งพอผม
อิฐดินอยู่นะ
ส่งกันล่ะ
แต่พอตัวข้างหลังหน่อย
เพราะว่าบริษัทพอ
แต่ว่ายังไปกับท้อรอหลังรถ
จัดระดับนะพี่น้อง
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับนะมีของมาส่ง ด้านส่วนของพี่หนิงเนาะ หน้างานของพี่หนิง ฝากทุกท่านไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สกิน TP Coffee ครับสั่งซื้อได้ในนามกัปตันดัมซิ่งและก็ทุกๆช่องที่อยู่ที่นี่นะครับ
มานาสตอรี่ด้วย
ครับผม
ฮะ
มีส่วนร่วมหน่อย
อดิศรด้วยครับนี่
ครับผม
ก็
อดิศรศรีสะเกษ
ล่าสุดนะครับตอนนี้
เดี๋ยวก็จะออกเดินทางนะครับ FC
นะครับ ก่อนการเดินทางนะครับนะพอดีมีรถเนี่ยครับเข้ามานะครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ก็มาดูบรรยากาศ
เพิ่นกำลังลงสอบปูนครับอันนี้ของพี่เมงครับ
ก็การที่มียูทูบเบอร์อยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งก็ดีนะครับเวลามีรถ
ตอนนี้เอามาลงไว้เนาะ
เข้ามาส่งของนะครับ ก็จะได้ประสานงานให้ได้นะครับนะ ว่า เป็นของใครอะไรยังไงเนาะก็อย่างน้อยๆก็ช่วยกันดูได้นะครับทำคลิปแล้วก็เจ้าของ เพื่อนก็เข้ามาดูได้นะอันนี้ก็จะเป็นล่าสุดก็เป็นของพี่เหน่งพี่เมย์นะครับนะ
มาส่งให้
พ่อกับ
พี่เน่งพี่เมย์พี่เน่งเมย์นะเมเดย์สตอรี่นะ
เป็นปูนนะครับเอามานี่แหละน่าจะใช้กับตรงนี้นะครับในการก่อฉาบห้องน้ำ
ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ท้ายให้พี่ให้น้องในเบื้องครับ มาส่งของ
ใช่มาเตอร์ลิซี่แลบ
มีรถจากสิริธรรมอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ มาส่งเนาะ มาส่งท่อนะครับมาส่งปูนนะครับมาส่งวงกบ ให้กับ พี่เมงเมนเด้นะครับ ขอบคุณกำลังใจครับบรรยากาศล่าสุดมื้อนี้ ฝากสินค้า TP สกินนะครับ TP Coffee เนาะ 0927947526 ในนามแอดมานาสตอรี่นะครับ ฝากบูริมแก้ปวดเมื่อยมานาแก้ปวดเมื่อย สั่งซื้อที่ Lazada Shopee JD Central สวัสดีครับ